ทำไมถึงได้นอนเหมือนเด็กแบบนี้ แม่นางซวนอิง เจ้าไม่สบายยังรู้สึกอย่างไรบ้าง แม่นางซวนอิง เรื่องเมื่อครู่นี้ต้องมีคนวางแผนไว้เป็นแน่ ข้าน้อยจะให้คำตอบแม่นางให้ได้ สำหรับเรื่องของเราสองคน ข้าจะหาเวลาไปขอเสด็จพ่อให้พระราชทานสมรสกับแม่นางเยี่ยน เสด็จพ่อท่านมาได้อย่างไร ข้าไม่คิดเลยว่าเจ้าจะทำเรื่องเช่นนี้ ท่านพ่อ ลูก ช่างเถอะในเมื่อออกลายเป็นเรือไปแล้วนะ นางน่ะเป็นใคร
หม่อมฉันซวนอิง ถวายบังคมฝ่าบาทเพคะ
เสด็จพ่อ แม่นางซวนอิงเป็นศิษย์พี่ของธิดาเทพ เป็นลูกที่มีความรักที่แท้จริงต่อแม่นางซวนอิง ใช้ประโยชน์จากผู้อื่น ขอเสด็จพ่อทรงอนุญาตให้ลูกอภิเษกสมรสกับซวนอิงเป็นพระชายาขององค์ชายสามพะยะค่ะ โรงเตี๊ยม เจ้าของร้านเอามาให้ข้าสี่ห้อง ต้องขอโทษคุณชายด้วยนะครับ ร้านเรามีแค่สองห้องนะครับ
แล้วที่นี่มีโรงเตี๊ยมอื่นอีกหรือไม่
ในปายลี้แห่งนี้ก็มีแค่โรงเตี๊ยมข้านะ สองห้องนี้ฉันขอทั้งหมด
ท่านผู้นำ ห้องเนี้ยที่นอนสามคนน่ะก็เบียดเกินไปนะ
ฉันกับเจียงไปอยู่ห้องเดียวกัน
ท่านผู้นำ ท่านไปถามเสี่ยวอิงก่อนดีกว่าว่าจะยอมอยู่ค้างคืนกับท่านสักคืนหรือไม่ อาจารย์ พวกเรานอนกันก่อนสักคืนเถอะ
อืม